เปิดตัวอย่างละครใหม่ดาราเว้าอีสานหน้าตาสวยหล่อสดใสทั้งเรื่อง ปล่อยมาอีกหนึ่งสำหรับอ้ายข่อยฮักเจ้า ละครอีสานบ้านนาจากช่องสาม ขวัญใจคนเมืองกรุง โดยผู้จัดไก่วรายุทธที่จับพระเอกนางเอกดาวรุ่งของช่องถึงสองคู่อย่าง กระทิง ขุนณรงค์-อุ้ม อิษยา ไอซ์พานุวัฒน์ น้ำฟ้าธัญพัฒน์มาเสิร์ฟความสดใสและกลิ่นอายบ้านนาม่วนซื่นโฮแซวกันได้สุดน่าดู แถมเรื่องนี้จากดูตัวอย่างที่ปล่อยออกมา ดารายัง speak อีสานกันทั้งเรื่อง สำเนียงกริบใช้ได้เลยทีเดียว อ้ายข่อยฮักเจ้า เล่าเรื่องราวของความรักศรัทธาความเชื่อและการอกหัก จะถูกค้นพบอยู่ในท้องทุ่งอีกไม่นาน เดินรอมาพิสูจน์ไปพร้อมๆกัน